สวัสดีค่ะ ค่ะ วันนี้นะคะ จะมาแนะนำวิธีการใช้ Padlet นะคะ โดยดิฉันนางสาวพิษณี Maneechay นะคะ นักศึกษาหลักสูตรประกาศนียบัตรวิชาชีพครูนะคะ มหาวิทยาลัยราชภัฏนครศรีธรรมราชค่ะ ค่ะ ก่อนอื่นนะคะ เราก็มารู้จักกับ Padlet ก่อนนะคะ อ่า Padlet คืออะไร Padlet ก็คือเว็บไซต์ที่เป็นกระดานแสดงความคิดเห็นออนไลน์นะคะ รองรับสำหรับผู้ใช้งานหลายคน ผู้ใช้เนี่ยค่ะ สามารถเข้ามาอภิปรายแลกเปลี่ยนความรู้ข้อมูลข่าวสาร หรือเขียนคำถามตอบคำถาม หรือสรุปเนื้อหาเป็นช่องทางแห่งการแสดงความคิดเห็นได้นะคะ ไม่ว่าจะเป็นครูนักเรียนหรือเพื่อนๆในชั้นเรียนก็ได้เช่นกันนะคะ ซึ่ง Padlet นี้ก็ว่าได้ว่าเป็นเว็บไซต์ที่ดีอย่างหนึ่งเลยนะคะ แล้วก็ใช้งานง่ายมีความน่าสนใจแล้วก็ที่สำคัญนะคะ มีการดาวน์โหลดฟรีไม่เสียค่าใช้จ่ายใดๆนะคะ ค่ะสำหรับประโยชน์ของ Padlet นะคะ Padlet เนี่ยค่ะ ก็จะมีประโยชน์ก็คือ หนึ่ง เราสามารถตั้งเป็นบอร์ดตั้งคำถามได้นะคะ ซึ่งนักเรียนนะคะสามารถตอบคำถามโดยไม่ต้องบอกชื่อตนเอง คุณครูก็สามารถนำคำถามของนักเรียนในแต่ละวันมาอ่านหรือตอบคำถามได้นะคะ ข้อที่สองก็คือบอร์ดแสดงความคิดเห็นเนี่ยค่ะ นักเรียนสามารถที่จะโพสต์ข้อปัญหาหรือหัวข้อเฉพาะสำหรับนักเรียนที่ต้องการโพสต์ความคิดเห็นหรือเรื่องที่กำลังเป็นที่น่าสนใจเนี่ยค่ะ ก็ถือว่าเป็นวิธีการสอนที่ดีสำหรับนักเรียนนะคะ ที่จะได้รู้จักการแสดงความคิดเห็นร่วมกับผู้อื่นนะคะ สาม เราจะใช้ในการรีวิวหนังสือนะคะ ก็ตัวนี้นะคะ Padlet จะสามารถใช้ประโยชน์ในการตั้งหัวข้อแสดงความคิดเห็นได้นะคะ เกี่ยวกับบทเรียนได้ว่าครูให้อ่านยังไงหนังสือนอกเวลาเป็นอย่างไรบ้าง นักเรียนสามารถมีความคิดเห็นอย่างไรช่วยกันแบ่งปันความคิดเห็นนะคะ โดยที่เราก็จะเน้นประโยคที่ชอบนะคะ หรือพูดง่ายๆมันก็ใช้กับใช้งานคล้ายๆกับการใช้การโพสต์สถานะของ Facebook นั่นเองนะคะ ค่ะ ต่อไปนะคะ ประโยชน์ของ Padlet ในข้อที่สองในข้อที่สี่นะคะ ก็คือการสรุปเนื้อหานะคะ ตัวนี้ครูก็สามารถสรุปเนื้อหาจำนวนมาก หรือใช้ในการใส่ข้อความรูปภาพกราฟ หรือเครื่องมือ การจัดการเรียนรู้อื่นๆในการนำเสนอให้นักเรียนได้นะคะ แล้วก็สุดท้ายนะคะ ข้อที่ ห้า ประโยชน์ของมันก็คือจะใช้เป็นการอวยพรเป็นบอร์ดเป็นบอร์ดอวยพรนะคะ เป็นเครื่องมือในการส่งคำขอบคุณคำขอโทษหรือคำอวยพรต่างๆ ในแผ่นเดียวกัน ซึ่งนักเรียนเนี่ยค่ะสามารถเลือกโพสต์หรือออกแบบข้อความของตนเองให้ดูดี มีเอกลักษณ์หรือเป็นที่น่าสนใจได้นะคะ ค่ะ เดี๋ยวต่อไปก็จะเป็นวิธีการใช้งานของ Padlet นะคะ การใช้งานของ Padlet นี้ก็ง่ายนะคะ ไม่ยุ่งยากอะไรนะคะ เดี๋ยวติดตามชมได้เลยค่ะ